จะพาไปดูเทคนิคของการขายชาบูของร้านนี้ ที่เขาการันตีว่าเป็นร้านแรกในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เป็นชาบูสไตล์ของวัยรุ่นมาเลเซียเลยนะคะ ที่สำคัญราคาเริ่มต้นที่ ห้า บาท ยอดขายนั้นขายดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมรถฟู้ดทรัคคันนี้ ขายชาบูเสียบไม้สไตล์วัยรุ่นมาเลเซียเลยค่ะ หากินได้ที่สามแยกสถานีรถไฟเชียงใหม่ ถนนเจริญเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงมาเลเซียค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งพี่ตุ้ยนิธิวดีชัยภูมิชัยชมพูนะคะ เปิดมาแล้วเกือบหนึ่งปีค่ะ จากความชื่นชอบส่วนตัวการทำอาหาร ประกอบกับประทับใจมากเมื่อไปท่องเที่ยวที่ปีนังประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็ได้ลิ้มลองอาหารสตรีทฟู้ดท้องถิ่นชื่อดัง ที่เขาเรียกแบบนี้นะคะ Lok Lok ค่ะ ลักษณะเหมือนกับชาบูเสียบไม้เลยค่ะ มีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งผัก จุ่มลงไปต้มในหม้อน้ำซุปที่กำลังเดือดเดือดพอสุกแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็จิ้มกินกับน้ำจิ้ม ที่คล้ายกับน้ำจิ้มสเต็กนะคะ พร้อมกับซดกับน้ำซุปร้อนๆแบบนี้ อ่านไปแล้วก็หิวเลยค่ะ แล้วก็มีการเปิดขายนะคะ ที่เชียงใหม่เป็นสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อสไตล์มาเลเซียแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่เลย โดยทางร้านก็ตั้งชื่อว่า Lok Lok CNX ค่ะ แล้วก็ทางร้านก็มีแนวไอเดียที่จะมาทำรถฟู้ดทรัคนะคะ เพื่อที่จะยกระดับความอร่อย แล้วก็รสชาติอันโดดเด่นสไตล์มาเลเซียแท้ๆมาให้ได้ลิ้มลองกันง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประยุกต์เพิ่มเติมทั้งน้ำซุปน้ำจิ้มให้เลือกเพิ่ม ถูกปากคนไทยยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ หลายคนบอกว่าติดอกติดใจจากที่แค่อยากจะมาลิ้มลองมาพิสูจน์นะคะ ตอนนี้กลายเป็นขาประจำของร้าน แล้วก็แต่ละวันขายได้หลากหลายร้อยไม้ขึ้นไปเลยค่ะ และนอกจากนี้ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็เพิ่มมาเป็นอีก สี่ อย่างแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้า บาทสูงสุดในราคา ยี่สิบ บาท มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ชนิดด้วยกัน โอ้โห เลือกถึง ยี่สิบ ชนิดเลยนะคะสำหรับร้านนี้ค่ะ ใครที่อยากไปลิ้มลอง ดิฉันอ่านแล้วยังอยากจะไปลิ้มลองเลยนะคะ สามารถที่จะไปได้ที่นี่ค่ะ ช่องทางที่เราขึ้นให้ฝากร้านไปจัดกันเลย ที่ทาง Facebook ของ Lok Lok CNX นะคะ เปิดบริการทุกวัน ห้าโมงเย็นค่ะ รวมทั้งจะจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วย ติดต่อไปได้ที่ ศูนย์ แปด แปด หก สาม เก้า สอง หก หก สี่ ค่ะ